วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม วันนี้ผมพามาดูที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงนะครับผมซึ่งวันนี้ผมพามาดูที่นา ที่นาวันนี้ที่ผมพามาดูเป็นที่นาแบ่งขายห้าไร่นะครับผมที่นาแบ่งขายห้าไร่แปลงวันนี้ที่ผมพามาดูคือติดถนนลาดยางนี่นะครับถนนลาดยางที่ผมที่เราเห็นนี้เลย ตามในคลิปนะครับมีเสาไฟ มีไฟฟ้าน้ำประปาผ่านหน้าที่แล้วครับ ที่แปลงนี้ เนี่ยครับผม ฝั่งตรงข้ามมีบ้านคนนี่ผมยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเนี่ยจะเห็นที่เป็นที่นา ที่นาที่ผมพามาดูที่ที่นาที่ผมพามาดูวันนี้คือที่ดินแปลงนี้เลย ที่เพิ่งจะเกี่ยวไปได้สามถึงสี่วันนี้นะครับผม ที่นาแปลงนี้ที่นาแปลงนี้แบ่งขายจำนวนห้าไร่จำนวนห้าไร่นะครับห้าไร่เนี่ยอยู่ในตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีห้าไร่แปลงเนี้ย ขายยกแปลงนะครับแบ่งขายห้าไร่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้โฉนดเป็นครุฑแดงนอซ่อซี่จอนะครับค่ารังวัดเจ้าของก็เป็นคนออกให้ ติดถนนลาดยางอันนี้จะเป็นถนนลาดยางหมู่บ้านที่เข้ามาก็จะมีไฟฟ้าน้ำประปาผ่านเนี่ยนะครับผม บรรยากาศดีมากและแถวเนี้ยอุดมสมบูรณ์ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ทำนาได้ปีละสามสองถึงสามครั้งต่อปี แล้วด้านหน้าที่เนี่ยเราจะมีคลองส่งน้ำเนี่ยนะครับคลองส่งน้ำเดี๋ยวผมจะให้ดูเอ่อตรงที่ผมยืนอยู่ก่อนนะครับว่า ตรงนี้เนี่ยคลองส่งน้ำซึ่งคลองส่งน้ำตรงเนี้ยจะได้คลองเอ่อน้ำจะมาจากคลองส่งน้ำใหญ่ ซึ่งคลองส่งน้ำใหญ่เนี่ยเราจะห่างจากที่แปลงนี้อยู่ประมาณ สี่ร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรนะครับ ที่นาก็คือที่นานี้เลย ที่นาแปลงเนี้ย จำนวนสิบไร่แต่แบ่งขายห้าไร่นะครับห้าไร่จะอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยครับจะอยู่ฝั่งนู้น ห้าไร่เนี่ยหน้ากว้างจะอยู่ประมาณ สี่สิบเมตร สี่สิบเมตรนะครับสี่สิบเมตร จะเริ่มตั้งแต่เอ่อตรงนี้นะครับที่จะเป็นธงแดงธงธงข้าวตรงนี้เล็กๆเนี่ย ธงข้าวตรงเนี้ย นะครับ เนี่ยผมปักไว้เนี่ย ไปชนกับแปลงที่ปลูกข้าแถบนู้นเนี่ยนะครับจำนวนห้าไร่แล้วก็จะไปชนด้านท้าย ที่ตรงนี้นะครับเรามายืนอยู่เนี่ยเราจะเห็นวิวเข้านู่นไกลๆนะครับจะเห็นวิวเข้าซึ่งวิวเข้าที่เรามองไปเนี่ยก็จะเจอถนนเส้นสามสามสาม ถนนเส้นสามสามสามเนี่ยเอ่อจะเป็นถนนระหว่างอู่ทองถึงด่านช้างแล้วก็ไปทะลุอุทัยบ้านไร่ได้ นะครับผม ความห่างจุดสำคัญ ความห่างจุดสำคัญนะครับ ก็จะห่างจากคันคลองส่งน้ำประมาณ สี่ร้อย เมตร ตามที่ผมบอกไปในคลิปนะครับ แล้วก็จะห่างจากถนนเส้นสามสามสามอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโล หนึ่งจุดสาม กิโลเนี่ยเราก็จะเป็นถนนลาดยางเข้ามาถึงที่แปลงนี้เลยนะครับ ถนนลาดยางเข้ามาถึงที่แปลงนี้เลย ห่างจากถนนเส้นสามสามถนนใหญ่ หนึ่งจุดสาม กิโล แล้วก็จะห่างพวกเซเว่น ซีเจ อบตดอนคาอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร แล้วก็จะห่างจากถนนเส้น สามสี่หกศูนย์ แต่ถ้าเรามาทางท่าเสด็จนะครับ ทางท่าเสด็จ ทางโรงเรียนบ้านท่าเสด็จศาสตร์สี่ทั้งสี่ เราจะห่างถนนเส้นสามสี่ศูนย์อยู่ประมาณเจ็ดกิโล ห่างจากโรงเรียนบ้านท่าเสด็จอยู่ประมาณสักสิบกิโลถึงสิบเอ็ดกิโล ห่างจากตัวอำเภออู่ทองนะครับ อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโล แล้วก็จะห่างจากตัวอำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองสุพรรณอยู่ประมาณยี่สิบสองกิโลเมตร แล้วก็จะห่างจากเอ่อเซ็นทรัลเวสเกตอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตร หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรนะครับ หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตร ก็ใช้ระยะเวลาเดินทางอยู่ประมาณชั่วโมงยี่สิบนาทีถึงชั่วโมงครึ่งนะครับ จากกรุงเทพมาถึงที่แปลงนี้นะครับผม เนี่ยที่นาสวยๆ ที่นาสวยๆที่เราเห็นแปลงนี้นะครับ จะมีบ้านคนนี่ทางซ้าย ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคน ฝั่งตรงข้ามเราก็จะเป็นบ้านบ้านคนเป็นเพื่อนบ้านนะครับผมเนี่ยบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศแถวนี้นะครับ ก็จะทำนาทำไร่ทำสวนกัน ก็จะมีทำนาเนี่ย แปลงนี้เพิ่งเกี่ยวไปได้ สามถึงสี่ วัน แล้วเขาก็จะเตรียมทำนาต่อแล้วนะครับผม นากว้างก็อยู่ประมาณด้านท้าย ด้านท้ายกับด้านด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าที่ถนนลาดยางที่คลองส่งน้ำเนี่ยกว้างประมาณ สี่สิบ เมตร และด้านท้ายนะครับ ก็จะกว้างอยู่ประมาณ สี่สิบ เมตรเหมือนกัน ก็เป็นที่ดีงามหนึ่งแปลงที่วันนี้ผมพามาดูสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ประมาณจำนวน ห้า ไร่นะครับ อยู่ในชุมชน เขตชุมชน ทำสวน ทำโคกหนองนา ปลูกบ้าน แปลงนี้เป็นแปลงแนะนำหนึ่งแปลงเลย เพราะว่าไฟฟ้าน้ำประปาผ่านหน้าที่และอีกอย่างนะครับ ที่ตรงเนี้ยน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากๆ แล้วอีกอย่างนะครับ น้ำไม่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ดินที่พามาดูเนี่ยบรรยากาศนะครับ ไม่มีกลิ่นขี้มูกขี้ไก่มารบกวนเลย เอาง่ายๆนะครับ ไม่มีกลิ่นขี้มูกขี้ไก่มารบกวนเลย คือสามารถมาซื้อแล้วขุดโคกน่องนา ปลูกบ้านทำสวนทำไร่ได้สบายๆเลยครับสำหรับที่นาแปลงนี้ คันนาก็จะชนจากเนี่ยตรงด้านล่างที่เป็นทิวเกี้ยวนะครับ แล้วจะกว้าง สี่สิบ เมตร ก็จะไปชนกับแปลงที่ปลูกข้าอยู่เนี่ยนะครับ เนี่ยปลูกข้า แล้วก็จะทะลุไปด้านหน้า ด้านหน้าก็เนี่ยตามที่ผมบอกนะครับ ติดถนนลาดยางกว้างประมาณ สี่สิบ เมตร เอาง่ายๆเรานับจากเอ่อแปลงที่ปลูกข้าเนี่ยออกมาทางขวามือผมเนี่ย สี่สิบ เมตร แล้วก็แบ่งไปถึงทะลุไปถึงด้านล่าง ด้านล่างก็ตรงนี้ครับ สี่สิบ เมตรเหมือนกัน แล้วเข้ามาเนี่ยเราจะเจอบ้านคนร้านค้า และย่างร้านสะดวกซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่น ซีเจ ตลาดนัดตลาดสดเนี่ยคือห่างแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเนี่ยเรามีรถเครื่องนะครับเราก็สั้นจรไปซื้อของแถวนี้ได้นะครับ แล้วแถวนี้นะครับเรามาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติบรรยากาศดีเรามองไปด้านล่างเนี่ยเห็นวิวเข้าเลยครับจะเห็นวิวเข้าราคาไม่แพงครับติดถนนลาดยางด้วยไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะครับผมเป็นแปลงดีงามหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำเลยผมอาจจะเดินไปไม่ถึงด้านล่างนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยข้าวเขาเพิ่งเกี่ยว ดินมันอาจจะแฉะนะครับผมอาจจะเดินไปไม่ได้ผมเดินมาดูได้ประมาณเนี้ยผมก็จะบอกคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ตรงนั้น จะเป็นคลองส่งน้ำใหญ่เลยคลองส่งน้ำใหญ่ตรงนั้นนะที่บอกห่างประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับเป็นคลองส่งน้ำใหญ่แล้วก็จะทะลุเส้นถนนเส้นสั้นซ้ำได้เหมือนกัน ต้นคลิปเนี่ยผมจะมีทางเข้านะครับมาถึงที่แปลงนี้ก็จะอธิบายมาว่าถึงที่แปลงนี้เขาจากถนนเส้นใดมาถึงถนนเอ่อที่แปลงนี้แปลงนี้บ้างก็บอกแล้วครับห่างจากถนนเส้นสามสามประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเองถนนใหญ่ แล้วอีกอย่างเรามาอยู่เนี่ยเรามีเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ ถ้าหันหน้าไปทางนี้เราจะหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับตะวันออกเฉียงใต้เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปทรงที่ดินกัน เนี่ยครับ หน้ากว้างจะอยู่อันนี้คือจุดต้นมะม่วงที่ผมเดินลงมาทีแรกนะครับจะเป็นทางเข้าก็คือที่แปลงนี้จะเป็นประมาณเนี้ยเฉียงไปงี้เหมือนกันนะครับประมาณสิบไร่แล้วเขาก็จะแบ่งครึ่งตรงเนี้ยจะได้หน้ากว้างสี่สิบเมตรเนี่ยนะครับสี่สิบเมตรตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณนี้ ด้านหลังก็จะกว้างอยู่ประมาณสี่สิบเมตรส่วนด้านล่างตรงนี้ทางเจ้าของที่เขาบอกว่ามีทางสาธารณประโยชน์เข้ามาถึงเหมือนกันแต่จะเป็นทางแค่รถเครื่องวิ่งผ่านเข้ามาได้นะครับเพราะเท่านี้มันมีบ้านคน ก็เป็นทางสาธารณประโยชน์ซึ่ง ซึ่งทะลุมาถึงที่แปลงนี้เหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นดงค่านะครับตรงนี้จะเป็นดงค่าแต่ เนี่ยเป็นดงค่าตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคนเนี่ยนะครับเราให้มีหลังคาบ้านคนมันเป็นทางเข้าหมู่บ้านแล้วก็ไปทะลุถนนเส้นสามสามได้เหมือนกันแล้วตรงนี้ ก็จะเป็นบ้านตรงข้ามที่เราเห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับผมตรงนี้ถ้าเราอ้อไปก็ หนึ่งจุดสาม กิโลไปเจอถนนเส้นสามสามอ้อไปประมาณสี่ร้อยเมตรเราจะเจอคันคลองคันคลองที่ผมเป็นคลองส่งน้ำเป็นตำบลดอนคาแล้วตำบลดอนคาตรงนี้จะห่างจากตำบลสระแก้วเนี่ยอยู่ประมาณสักประมาณสัก หนึ่งถึงสอง กิโลห่างจากตำบลสระแก้วเราอ้อมไปตรงนี้ หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับเป็นถนนลาดยางอ้อไปอย่างเดียวเลยจะไปเจอโรงเรียนดอนคาไปเจอวัดดอนคาอบตดอนคาไปเจอเซเว่น ซี เจ ของดอนคาแล้วก็จะมีร้านยาร้านอนามัยร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเกษตรหรือว่าอะไรร้านอาหารร้านอะไรมีหมดนะครับถ้าเราออกไป หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับ ตรงนี้สะดวกสบายและย่างเนี่ยพื้นที่ห้าไร่เนี่ยหน้ากว้างสี่สิบเมตรนี่ไม่แคบนะครับถ้าเราแบ่งสั้นปันส่วนเนี่ยปลูกบ้านขุดโคกน่องนาเนี่ยเรามีร่องน้ำสาธารณะสามารถขุดร่องน้ำโคกน่องนาเชื่อมกันได้หมดเลยนะครับ เป็นพื้นที่ที่ดีงามที่ช่วยหนึ่งแปลงผมแนะนำเลยสำหรับคนที่กำลังมองหาที่จะปลูกบ้านในจังหวัดสุพรรณนะครับ ซื้อที่ไปทำโคกน่องนาหรือว่าถ้าเราซื้อไปเรายังไม่คิดทำอะไรเราก็ปล่อยให้เขาเช่าทำนาได้จำนวนห้าไร่เนี่ยนะครับผม เนี่ยเป็นที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำเลย ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย ยืนอยู่ตรงนี้นะครับเราจะได้ยินเสียงเอ่อชาวนาเนี่ยกำลังขับเอ่อขุบ นะครับตีนาทำนากัน ซึ่งพวกที่ผมบอกไปนะครับบริเวณเนี้ยทำนาได้ปีละ สองถึงสามครั้งต่อปีแล้วอีกอย่างน้ำไม่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมการันตีเลย นะครับผมการันตีเลยและอีกอย่างนะครับบริเวณเนี้ยไม่มีกลิ่นขี้หมูขี้ไก่มารบกวน เป็นชุมชนชุมชนนะครับมีบ้านคนนะครับ คือสามารถที่ว่ามาอยู่แล้วก็มีเพื่อนบ้านได้เลยนะครับไม่ห่างไกลชุมชนร้านสะดวกซื้อร้านต่างๆมีหมดนะครับผม ก็เดี๋ยวผมย้ำอีกรอบนะครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงเป็นที่นาที่ผมเดินให้ดูอยู่เนี่ย แบ่งขายอยู่ในตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีระยะห่างผมก็บอกระยะห่างตามจุดสำคัญผมก็บอกไปตามในคลิปนะครับก็ที่ดินแปลงนี้แบ่งขายห้าไร่แบ่งขายห้าไร่เนี่ยขายยกแปลงนะครับห้าไร่เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทเนี่ยติดถนนลาดยางไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมเพื่อนบ้านมีนะครับมีคลองส่งน้ำหน้าที่ นะครับคลองส่งน้ำหน้าที่คลองสาธารณประโยชน์ส่งน้ำหน้าที่ธรรมชาติ แล้วแบ่งขายห้าไร่เนี่ย ค่าเป็นโฉนดครุฑแดงค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้นะครับผมแล้วก็ค่ารังวัดเจ้าของก็ออกให้ก็ถ้าใครสนใจที่ดินแบ่งขายห้าไร่จะอยู่ในตำบลดอนคาแปลงนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้ เอ็มค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อศูนย์เก้าแปด แปดสี่ห้า หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ด นะครับผมแล้วก็ถ้าใครมาซื้อที่ดินแบ่งขายห้าไร่ที่ดินแปลงนี้กับผมไปนะครับทางผมเองก็จะมีของสัมมนาคุณเป็นของขวัญเล็กน้อยนะกันสำหรับคนที่เข้ามาซื้อที่ดินกับผมทางเราก็จะมีการวาดรูปให้ก็จะเป็นรูปเหมือนรูปรูปวิวทิวทัศน์นะครับ หรือจะเป็นรูปครอบครัวรูปเดียวทางเราวาดให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับโดยรูปเนี่ยจะส่งยันหน้าบ้านผู้ซื้อที่มาซื้อที่ดินกับผมเลยนะครับผม เนี่ยบรรยากาศดีมากๆครับ และอีกอย่างเนี่ยที่ที่แปลงเนี้ยต่ำกว่าถนนประมาณสัก ประมาณสักเมตรหนึ่งได้เมตรเดียวได้ ซึ่งผมบอกนะครับถ้าคนจะคิดทำโคกนอกนาหรือจะขุดทำโคกนอกนาเนี่ยเราไม่ต้องซื้อดินข้างนอกเลยเราสามารถขุดดินในที่ตัวเองเนี่ยเราก็สามารถทำ เอ่อ เอาไมคโครสิบล้อเนี่ยมาวิ่งที่ตัวเองทำ ขุดในที่ตัวเองทำโคกนอกนาได้เลยเนี่ยนะครับผม บรรยากาศดีมากๆเราสามารถปลูกต้นไม้ ทำสวนทำโคกนอกนาปลูกบ้านเพราะบริเวณเนี้ยปลูกบ้านเนี่ยเราจะเห็นไกลๆตรงนู้นนะครับก็จะเป็นวิวเข้าเนี่ยเห็นวิวเข้าด้วย ซื้อที่ดินพร้อมวิวเข้าด้วยนะครับแปลงนี้ เป็นแปลงที่น่าสนใจอีกหนึ่งแปลงเลย ซึ่งก็จะจากคันนี้นะครับเนี่ยคันนี้นะครับเนี่ยคันนาเนี่ย เนี่ยที่เกี่ยวไปแล้วเนี่ยจะติดกับอีกแปลงด้านข้างเขาปลูกคา ก็จะกว้างไปยันธงตรงนู้นประมาณสี่สิบเมตร นะครับความกว้างอยู่ประมาณสี่สิบเมตร ส่วนความลึกเนี่ยจะอยู่ประมาณสองร้อยสิบเมตรสองร้อยสิบเมตรนะครับความลึกถึงด้านท้ายสองร้อยสิบเมตร เนี่ยครับก็เป็นที่ดินแปลงดีงามหนึ่งแปลงที่ผมแนะนำนะครับผมแล้วก็ทางเราเองก็มีบริการร่างการค่ายนะครับทางผมเองเอ็มค่ายดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อก็มีบริการร่างการค่ายไม่ว่าจะเป็นเอ่อรับปรึกษาเรื่องการขุดดินถมดินขุดโคกร่องนานะครับผมหรือว่าจะเอ่อ ปรึกษาเรื่องการข้อน้ำข้อไฟนะครับนัดดูที่ดินจริงนัดดูที่ดินจริงก็โทรเข้ามาสอบถามเบอร์โทรผมได้เลยหรือจะนัดวันสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามก็ add ไลน์เบอร์โทรผมเลยเพิ่มเบอร์โทรนะครับก็ขึ้นเพื่อนแล้ว ไลน์ผมนะครับ ก็เพิ่มได้เลย เนี่ยเป็นที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลง เราจะเห็นนะครับไฟฟ้าน้ำประปาเนี่ยผ่านแล้ว และย่างทางที่เราเข้ามาเนี่ยมีไฟทางมาตลอดนะครับมีไฟทางมาตลอด มีเพื่อนบ้านนะครับ ถ้าใครอยากมาดูที่ที่ดินจริงนัดดูที่ดินจริงได้นะครับแล้วก็โทรมาสอบถามหรือ add ไลน์มาเข้ามาสอบถามกันได้ เนี่ยผมให้ชมบรรยากาศอีกรอบนะครับเนี่ยผมเดินดูเราก็จะได้ยินเสียงรถขุดตีนาทำอะไรกันเนี่ยทำนาทำสวนทำไร่กันนะครับผม และย่างที่ของเราเนี่ยติดของส่งน้ำด้านหน้าที่ด้วย เดินทางสะดวกสบายครับเข้ามาเนี่ยเรา ผ่านถนนลาดยางมาตลอดนะครับผมเป็นถนนลาดยางเข้าหมู่บ้านเนี่ย เนี่ยเราก็จะมาถึงตรงนี้เนี่ยครับสี่สิบเมตร เราก็จะยิงตรงไปด้านท้ายเลย ไปอย่างนี้นะครับ เนี่ย เราจะได้ที่แปลงนี้ไป ฝั่งตรงข้ามเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยครับไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม บรรยากาศดีมากๆเห็นวิวเข้าด้วย ก็ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกัน แล้วก็อย่าลืมเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ของเอ็ม ค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่ออย่าลืมเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมเลยคือกดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้ทันคลิปค่ายดินที่ผมมาลงให้ดูกันไม่ว่าจะชอบที่ดินแปลงนี้แบ่งขายห้าไร่ในตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี แบ่งขายห้าไร่ขายยกแปลง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดินจริงสอบถามข้อมูลที่ดินแต่ละแปลงที่บอกขายอยู่ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เบอร์โทรตามที่ผมลงไปเลย นะครับผม วันนี้ผมก็พามาดูที่ดินดีงามหนึ่งแปลงเนี่ยนะครับผมบรรยากาศดีมากๆบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเลยมีเพื่อนบ้าน ไม่ห่างจากถนนใหญ่ร้านสะดวกซื้อทุกอย่างดีหมดเอาง่ายๆว่าดีหมดครับหน้าไม่กว้างไม่แคบมากนะครับไม่แคบมากสี่สิบเมตรกำลังพอดีเลยสี่สิบเมตรเนี่ยครับห้าไร่ ติดถนนลาดยางมีคลองส่งน้ำ เนี่ยคลองส่งน้ำเนี่ยนะครับนี่ เราสามารถฟังท่อและทำทางเข้าหน้าที่เราได้เลยนะครับผม บรรยากาศดีเห็นวิวเข้าด้วย ให้ดูบรรยากาศอีกรอบนะครับ ยังไงเข้ามาเยี่ยมชมกันเข้ามานัดดูที่ดินจริงกันได้ที่สวยดีงามหนึ่งแปลงผมแนะนำเลยวันนี้นะครับผม ก็ยังไงวันนี้ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับผม